หลายๆคนคงเคยเจอปัญหานี้ครับไม่ว่าจะเป็นคนคุยกันคนที่เพิ่งคบกันหรือว่าคนที่คบกันมานานแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันมีสัญญาณบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาไม่มีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันและคุณก็ได้แต่คิดว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดไหมทั้งๆที่บางทีคุณอาจจะยังรักเขาอยู่นะคุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไปนะแต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่สามารถแก้ไขหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะมาบอกครับว่า5สัญญาณที่มันสามารถบ่งบอกได้ครับว่าความรักของคุณครั้งนี้มันไปกันไม่รอดมันมีอะไรบ้างเพื่อที่คุณจะได้เตรียมใจหรือว่าเพื่อที่คุณจะได้นำไปปรับหรือไปคุยกันเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเพราะผมเชื่อครับว่าการที่เราทำอะไรเดิมๆมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมซึ่งแน่นอนครับว่าผลลัพธ์ที่คุณเจออยู่มันแย่ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีการทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบใหม่มันถึงจะทำให้รักของคุณเนี่ยดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับข้อที่1ครับนั่นก็คือเขาทำให้คุณเนี่ยรักตัวเองน้อยลงครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าคนที่เขาใช่สำหรับคุณนะครับเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้แน่นอนการที่คุณเจอคนที่ใช่เนี่ยคุณจะสบายใจคุณจะโล่งและมีความสุขแต่ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ยังไม่ใช่อะแน่นอนว่าอยู่ด้วยกันมันต้องอึดอัดคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณเลยคุณไม่ค่อยมีค่าคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งแน่นอนครับว่านานๆไปครับมันบั่นทอนหัวใจอยู่แล้วและสักวันหนึ่งถ้าปัญหานี้ไม่ถูกแก้ไขไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปหรือคุณก็อาจจะไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณคบใครและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองน้อยลงคุณควรพิจารณาความสัมพันธ์นี้ให้ดีๆครับและข้อที่2ครับก็คือคิดถึงแต่ตัวเองครับบางคนเนี่ยครับมองปัญหาของอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าปัญหาของตัวเองนะเรื่องใหญ่เลยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามอ่ะสำหรับฉันมันคือเรื่องใหญ่แต่พอเป็นของคู่ตัวเองปุ๊บโหเรื่องแค่นี้ทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตทำไมต้องมางี่เง่าด้วยทำไมต้องเอาแต่ใจด้วยแต่พอเป็นตัวเองงี่เง่าได้เอาแต่ใจได้นี่แหละครับคือความหมายของคำว่าปัญหาของตัวเองใหญ่แต่ของคนอื่นเล็กยกตัวอย่างเช่นบางคู่ครับปัญหาเรื่องบนเตียงอย่างเงี้ยคนนึงมองว่าสำคัญอีกคนนึงมองว่าไม่สำคัญคนที่มองว่าไม่สำคัญก็มองว่านี่เป็นเรื่องเล็กคนที่มองว่านี่สำคัญก็มองว่านี่เป็นเรื่องใหญ่แต่แน่นอนครับว่าปัญหาของคนเราเนี่ยมันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณปล่อยไว้แบบนี้แน่นอนว่าระยะยาวไม่ส่งผลดีแน่นอนครับถ้าหากว่าคุณไม่ชอบแล้วเขาชอบคุณต้องหาตรงกลางให้เจอครับว่าจะทำยังไงให้เราทั้งสองคนมีจุดที่เราโอเคกันทั้งคู่มันถึงจะจบและข้อที่3ก็คือความคิดสวนทางกันหรือว่าความชอบสวนทางกันครับคนเราคบกันเนี่ยครับมันต้องมีระดับความคิดหรือ mindset ที่เท่าๆกันหรือว่าต้องมีความชอบหรือไลฟ์สไตล์ที่มันไปทิศทางเดียวกันมันถึงจะไปกันได้แต่ในเรื่องของความชอบหรือไลฟ์สไตล์นั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปรับเปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่ามันมีสวนทางกันได้บ้างมันโอเคแต่ในเรื่องของ mindset หรือความคิดเนี่ยถ้าสวนทางกันเนี่ยไม่รอดหนักเลยเพราะแน่นอนครับว่าคุณจะเห็นต่างกันแบบสุดขั้วเลยมันจะคุยกันไม่ลงตัวเลยเพราะระดับความคิดของคุณกับเขามันต่างกันเยอะเกินไปยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นคนมองโลกในแง่บวกแต่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ลบอย่างเงี้ยมันไปกันไม่ได้นะคุณเป็นคนแบบว่าพูดจาดี ให้เกียรติผู้อื่นแต่เขาเป็นคนขี้นินทาเงี้ยนี่เจ๊งเลยนะเนี่ยคือระดับความคิดที่มันต้องเท่ากันหรือในเรื่องของความชอบที่มันสวนทางกันเงี้ยถ้าหากว่าคุณชอบไปเที่ยวภูเขาแต่เขาชอบไปเที่ยวทะเลเงี้ยมันก็ต้องหาจุดตรงกลางว่าเฮ้ยครั้งนี้ไปเที่ยวทะเลครั้งหน้าไปเที่ยวภูเขากันอะไรอย่างเงี้ยต้องสลับกันไปมันต้องแบบว่าคิดถึงใจเขาใจเราอ่ะมันถึงจะไปกันได้ไกลและข้อที่4ครับก็คือคู่ของคุณเนี่ยมีแต่ความเบื่อหน่ายถ้าหากวันไหนที่คุณและเขารู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีไอ้คนเนี่ยแสดงว่าคุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ละเพราะคุณไม่มองแล้วว่าคู่ของคุณคือความสุขแต่คุณมองแล้วว่าคู่ของคุณคือภาระคุณไม่อยากมีเขาไปไหนมาไหนแล้วเขาไม่อยากมีคุณไปไหนมาไหนแล้วต่างคนต่างอยากใช้ชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมายุ่งกันซึ่งอันเนี้ยหนักถ้าหากไม่มาคุยกันว่าต้นตอของสิ่งที่ทำให้เราเป็นแบบนี้มันคืออะไรไปไม่รอดแน่นอนเผลอๆอาจจะมีการนอกใจกันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ต้องรีบแก้ไขและข้อที่5ครับก็คือคู่คุณเนี่ยไม่เชื่อใจกันละบางทีแรกๆอาจจะเชื่อใจแต่พอมีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาละเกิดความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นมันส่งผลนะครับต่ออีกฝ่ายหนึ่งพอคุณทำไม่ดีมาอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะตามจิกคุณเขาจะงี่เง่าใส่คุณเยอะขึ้นเพราะเขาระแวงอ่ะเขาไม่มีความสุขอ่ะพอมันเกิดเหตุการณ์ที่คุณทำไม่ดีซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาและแน่นอนว่าพอแกนของความสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องความไว้ใจอย่างเงี้ยมันไม่แข็งแรงอ่ะแน่นอนว่ามันก็พังง่ายและมันก็จะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ถ้าหากว่าคุณและเขาไม่มีความเชื่อใจกันและกันสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับบางคนเนี่ยกว่าจะได้เห็นกันก็นานแต่บางคนก็สามารถเห็นได้ตั้งแต่ตอนคุยกันเลยว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่คุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เหมาะกับคุณขนาดนั้นนะคุณอย่าไปเสียดายครับว่าคบกันมาตั้งนานคุยกันมาตั้งหลายเดือนเพราะสุดท้ายแล้วครับมันก็จะไปกันไม่รอดอยู่ดีคุณจะเสียเวลาเพิ่มไปอีกทำไมในเมื่อคุณหาทางพยายามแก้ไขแล้วมันยังไม่ดีขึ้นมันยังเป็นเหมือนเดิมมันก็ชัดแล้วว่ามันเป็นที่นิสัยทั้งสองคนเข้ากันไม่ได้มันอาจจะไม่หมายความว่าเขาไม่ดีหรือคุณไม่ดีนะมันอาจจะเป็นเพียงแค่ว่าคุณและเขาไม่แมทช์กันแค่นั้นเองซึ่งเราเอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปเจอคนที่พร้อมจะแมทช์กับเราดีกว่าคุณจำคำนี้ไว้เลยนะครับว่าอย่าเสียดายเวลาที่ผ่านไปแล้วแต่ให้เสียดายเวลาที่ยังเหลืออยู่เพราะสิ่งนั้นมันสำคัญกับชีวิตคุณมากกว่าขอให้คุณโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ